สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ด้วยครับ สายๆวันนี้นะครับ วันที่ 11 มกราคม 2554 นะครับ วันนี้ พามาดู เจ้า เมกา JO7E นะครับคันนี้นะครับ เป็นรถ ติด เครนยกดัมได้นะครับ ของลูกค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อำเภอภูสิงห์นะครับ คันนี้ ก็ล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าจะมารับรถประมาณช่วงบ่ายๆครับเห็นแจ้งมานะครับ ก็จะมารับวันนี้ช่วงบ่ายๆเนาะ เราทำความสะอาดรอครับ เช็ดล้างทำความสะอาดล้างถูขัดขัดขัดถูถูนะครับ อันนี้พร้อมทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ ทะเบียนมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เป็นกระบะยกดำได้นะครับเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ไว้ส่งของส่งวัสดุ จะได้ยก ใช้เฮียบใช้เครนเนี่ยยก พาเลทเลยนะครับพาเลทปูนนะครับ พาเลทอิฐบล็อก เพื่อ ประหยัดในงานครับประหยัดเวลาครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ใช้เวลาน้อยลง ผลผลิตเพิ่มขึ้น กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เพิ่มมูลค่า เพิ่มผลกำไรนะครับ อันนี้เป็นเครนซิ่งนะครับ ดูอ่ะท่านผู้ชม ดูอ่ะ นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวครับ แบตเตอรี่ใหม่ ขาตีนช้างเครนก็ ผมต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำกระเด็น อันนี้ โควิดครับโรงเรียนปิด นะครับ ลูกชายมาช่วยครับ ช่วยกันทำมาหากินครับผม ไม่เลือกงาน ไม่ยากจนครับ ไม่มีงานใดที่ทำให้เราดูต่ำต้อยหรือดูต้อยต่ำนะครับ มันจะดูต่อยต่ำต่อยต่ำโอ้ยพูดผิดนะครับ มันจะทำให้เราดูต้อยต่ำหรือต่ำต้อยก็ต่อเมื่อเราไม่ทำงานนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าลิ้นจะพันกันแล้ววันนี้ ดูสิครับ ไปแล้วนะครับภูสิงห์นะครับ ตัวนี้กาประตูฝั่งซ้ายมันติดไม่แน่นนะครับ ติดไม่แน่น มันหลุดออกเดี๋ยวติดให้ใหม่ครับ พอดีลูกชายเจ้าของร้านวัสดุเป็นวัยรุ่นครับ เลยจัดให้หน่อยครับตามใจวัยรุ่นครับ แต่ไฟเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้สว่างมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนจะสะอาดสะอาดเรียบๆนะครับ แต่มันก็ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ล้างทำความสะอาดเสร็จก็เดี๋ยวไปดูภายในนะครับ ให้มันเรียบร้อยนะครับ เช็คน้ำน้ำมันเครื่องอีกรอบนึงนะครับ ถ้าลูกค้า วิ่งไปใช้งานนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ เก็บเงินได้ก็จะได้ไปใช้หนี้ใช้สินกันไปนะครับ ใช้หนี้ใช้สินแล้วก็อาจจะ เหลือเงินเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะ ทำ ซื้อ หาอะไรไปนะครับ ซื้อที่ซื้อทางก็แล้วแต่นะครับ อาจจะซื้อรถซื้อลาเพิ่มนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ ไว้ใจอู่ชายใหญ่นะครับ ที่ได้ใช้บริการนะครับ ขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณไปยังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับผมขอบคุณมากมายเลยครับ เราก็จะพยายาม สร้างผลงานให้มันดีที่สุดนะครับให้มันได้มาตรฐานนะครับ รักษาความเป็นมาตรฐานเอาไว้เนาะ แล้วก็ ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการกับอู่ชายใหญ่ของเรานะครับ มาซื้อรถกับเราไปขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่างานมากเสียเหลือเกินนะครับตรงนี้ ต้องไปดูหน้างานรถแมคโคร